สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาดูการถอดกรองแอร์ครับผมของ เชฟ อาวีโอ้ ครับผม ก็ ฝาปิดกรองก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เราจะสไลด์ดันขึ้น สไลด์ขึ้นนะครับผมเข้าร่องแบบนี้ เข้าร่องนี้แล้วก็ดันเข้านะครับผม เวลาแกะออกแล้วก็ ให้ง้างตัวนี้ขึ้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นกิ๊บล็อก มันจะล็อกนะครับผมง้างขึ้นแล้วก็ดึงออกแล้วก็สไลด์ลงนะครับผม ส่วนกรองก็ดึงออกได้เลยมันก็จะติดคานนิดหน่อย ติดคานนิดหน่อยแล้วก็ จะต้อง งัดขึ้น หน่อยหนึ่งนะครับผม ฝาก็จะลักษณะนี้ เราจะสไลด์ขึ้นนะครับผม สไลด์ขึ้นแบบนี้จะมีร่องด้านบนสไลด์เข้านะครับผมแล้วก็ดันเข้า มันก็จะล็อกนะครับผมเดี๋ยวไปเป่ากรองกันก่อนเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูครับผมมาตามมา
ยังไม่ได้เป่า
ก่อนเป่าแล้วก็เคาะ ให้มันฝุ่นมัน
เป่าในรถเลยดิ
ลงไปทางไหนเนี่ย
กระจกลงดิ
ไม่เป็นไร
ซื้อเตียงหน่อยก็ได้
ยังใหม่อยู่ ยังใหม่อยู่ แต่เพียงแค่ฝุ่นมันเยอะเฉย เราไล่ตาม ร่อง เดินตามหลังที่อะไร โอ้ มา เวลาใส่แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นอากาศเข้านะครับ ใส่แบบนี้ เราจะต้องพับ นี่จะต้องพับลง ต้องพับแบบนี้ เพื่อจะได้ฝืนเข้าไปได้ครับผม เดี๋ยวไปทำไป นี่ โอ้กล้องมองเห็นไหมนะไปถ่ายได้ไกลเลย แล้วก็ฝาปิด สไลด์ขึ้นครับผม สไลด์ขึ้นเข้าล็อก แหย่เข้าไปในล็อกแล้วก็ดันเข้ากึ๊บแบบนี้ดึงโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ ไปตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับผมเป็นการ ถอดกรองแอร์มาเปล่าครับผมเป็นรถ เชฟโรเล็ท อาวีโอ้ ครับผมก็มี ขั้นตอนการประมาณนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆคนอื่นเข้ามา เรียนรู้ศึกษาการซ่อมรถด้วยกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เซนโตได้นะครับเซนโตช็อปขอบคุณครับ